การยกของหนักเป็นสิ่งที่อาจจะไม่หลีกเลี่ยงได้ในชีวิตประจำวัน เช่นเมื่อต้องยกลู่วิ่งหรืออุปกรณ์ทำงานหนักๆ แต่ช่างหาญไม่ต้องกังวลหรือกลัว เพราะพวกเขามีเทคนิคและเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับการยกของหนัก นอกจากนี้พวกเขายังมีทักษะในการใช้กำลังงานของร่างกายให้เหมาะสมและป้องกันตัวเองจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการยกของหนักอย่างไม่สมบูรณ์ จุดเด่นของช่างหาญในการยกของหนักอยู่ที่พวกเขามีความกระชับในการควบคุมตัวเองและจัดการกับการยกของอย่างเชี่ยวชาญ ทำให้พวกเขาสามารถทำงานให้เสร็จสมบูรณ์และปลอดภัยสำหรับลูกค้าของพวกเขาเสมอ ดังนั้นช่างหาญก็มั่นใจว่าการยกของหนักเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่พวกเขายังมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญที่จะทำให้งานเสร็จสมบูรณ์และปลอดภัยสำหรับลูกค้าของพวกเขาเสมอ ช่องทางการติดต่อ 087 246 9991 ช่างหาญยินดีให้บริการ